Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับช่อง Funny Time with Susie กันอีกแล้วนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนนับเลข เก้าสิบเอ็ด นะคะ ถึง หนึ่งร้อย นะคะ เป็นภาษาเยอรมันกันนะคะ ค่ะทุกคนไปเริ่มกันเลย Einundneunzig Zweiundneunzig Dreiundneunzig Vierundneunzig Fünfundneunzig Sechsundneunzig Siebenundneunzig Achtundneunzig Neunundneunzig Hundert ค่ะทุกคนและนี่นะคะ ก็เป็นการสอนนับเลข เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย เป็นภาษาเยอรมันนะคะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะสำหรับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ